สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องพ่อสีคนเดิมมื้อนี้พามาเบิ่งควายโคมที่สามของพ่อสีนะครับ
ครับครบที่สามนะครับเด้อ
บาดนี้ โคมสามมาพ่อบาดนี้
ครบสามนี่นี่
อ่าลูกแม่เนาะ
ลูกเมีย
เอ้ยมาอ้วนมันตันดีแท้แม่แม่ทั้งลูกทั้งแม่ ลูกพ่อใดแล้วพ่อลูกมัน
เพิ่นว่าคุ้ยกลมนั่นละ
ลูกควายกลมเนาะ
แม่นมิตร ตัวไม่ยังบ่แม่นกลมเด้ตัวไม่นี่
เอาแม่มันเสื่องแล้วบ่
เสื่องเลี้ยว
ใส่พ่อเสื่องพ่อได้ล่ะ
เสื่องพุ่น
ห้วยเบิ่มพันล้านมันติ
เบิ่มพันล้านพุ่นนี่พุ่นน่ะบ่ธรรมดาเด้
แต่เบิ่งเบิ่งหลังเนี่ย
พุ่นเบิ่งแน่
อืมจักเดือนแล้วพ่อ
เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้วเนาะ
แม่น
ใบหลอดครบ
ครบ
บัดนี้เบิ่งตัวตนมันเด้อพี่น้อง อ่า ถ่ายไหม
ให้ดี
เรียบดีทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
พ่วงหางยาว
โอ้ยมีแต่หมองงามๆตัว
ลามดี
ว่าซื้อนั่นดอกซื้อไอ้คนมักน้ำดอกซื้อถ้วย
หางลามยาวดีอยู่พี่น้องเรียบก็งามดีอยู่ครับ
ครับเรียบดีว่าจีบเรียบงาม ยืนงาม
หาตัด ยาวเนาะ
ครับ
กล้วยคมนี่
ครับ
แม่ยาวดี แม่มันสูงเท่าไหร่ละพ่อ
แม่สูงร้อยสามเจ็ดอยู่ครับ
สามแปด
สามเจ็ดสามแปดนี่ละอยู่นี่ละ
สามแปด
ครับมัน
อ๋อตาจับดีเนาะ
ตาจับดี
หน้าสวยเลยครับ ครับ จับชัดเจน จับชัดเจน อ่องก็ชัดเจน
ครับพุ่นอ่ะอ่องเบิ่งเอาเนี่ยโอ้ยมีแต่หมองงาม
ลูกกระตาจับดีนะครับ ลูกลูกกระตาจับดี
ๆมีแต่หมองงามๆหมู่
เรียบดี ยาวครับครับ กล้วยตัวนี้ยาวยาว
งามงามแหม่
หางลามยาวเป็นพั่วไปละ
ผู้ใด บ่ ซาบ่ได้บ่ได้นี่คุยแม่นี่ อย่าซาเด้อครับเด้อเฝ้าเด้อ เฝ้าจองเลย
อ๋อมันก็ขายไปแล้วคมนึงเนาะ
ขายไปแล้วครบนึงก็ได้ครับลงไปท่านจะพอชั่วโมงเด้
ครับหนาจับดี
พูดอ่ะวงเขาดี ลูกสองข้าท้องเด้อ
ลูกสองขาทองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สูงร้อยสามสิบแปด
ครับ
บาทนี้ค่ามันลายเป็นไงละพ่อค่ามัน
แสนสามห้าพัน
ผมก็ว่าแสนสามหาพันหมดแล้วครับพ่วงว่าต่อได้คือเอา
แสนสามพันต่อได้คือเก่า
แม่น
ภาษีต่อง่าย
แม่นต่อไง
บาทนี้ ขอเบอร์พ่อไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสองห้าห้าสองหกหกสามแปดสีคนเดิมครับ
เบิ่งอีกรอบหนึงครับพี่น้องต้นโตมัน
ครับ เบิ่งรวด สีคนเดิมเพิ่มเติมห้วยงามนี่แหละเขาเย้าว่า
สูงร้อยสามสิบแปดแน่นอนครับเพราะว่าพ่อเพิ่นวัดมาแล้วครับร้อยสามสิบแปดเพิ่นวัดแล้ว
เอฟซีหรอว่าภาพมา
ครับลำโตยาว ลูกหนาตึ๊บ
โอ้ยไม่ต้องห่วงได้ขี้ลูกดี
มันส่งลูกเนาะพ่อเนาะ
ช่วงลูกตัว
ลูกมันใหญ่
โอ้ลูกตัวใหญ่ตัวเหลาตัวเง่าดีได้ลูกแม่
ใกล้สิซ้ำแม่เหรอ ลูกก็ตาจับดีอยู่ครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำดีครับ
ตาจับคือกันแก้มจ้ำคือกันดิ
แข้งขาใหญ่ทั้งแม่ทั้งลูก
แม่น จีบเล็บไปมางามเลยแต่คุยแม่
ครับ
เบิ่งเล็บให้แน่มางามแต่เบิ่งแน่
เล็บงามเลยครับพี่น้องเล็บบ่ได้แต่งนะครับเนี่ย
เล็บบ่ได้แต่งดินี่แม่ เดี๋ยวคุยมันแต่งบ่ใครได้ดอก
บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่มีหยังมีแต่งามล่ะ
อืมครับผม นี่แหละครับ ลำตัวยาวหนา ท้องแล้วเจ็ดเดือนเบิ่มพันล้าน
เพิ่มพันล้านย่างดี
ใบหลอดมีครบ
ครบ
เอาครับพี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจติดต่อพ่อสีเด้อครับ
ครับครับติดต่อมาหาผมเลย
ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ